ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube นะครับ ก็วันนี้มา เที่ยวอู่ช่างอ๊อดนะครับ ก็พอดีช่างอ๊อดเขามีประกอบเครื่องนะครับ ก็จะมาหาชมอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับ ก็กำลังประกอบอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ประกอบเจ้า อาร์ ที นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ก็เขาจะมาทำ แคมน้ำมัน แล้ว แล้วก็สปริงนะครับ ชุดนี้ ก็กำลัง พี่เขาก็กำลังไล่ประกอบนะครับ ก็ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวสักพักคงจะได้ ฟังเสียงกันนะครับ นี่ก็ประกอบ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือไม่ เยอะแล้วครับ ช่างอ๊อดก็ จะกำลังเจียแคมนะครับ แล้วก็ที่อู่ ของช่างอ๊อดนะครับ เขามีอ่านี่นะครับ ครั้งที่แล้วผมมาผม ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะก็มีครับ ปั๊มแต่งหัวฉีดซิ่งนะครับ นี่ครับ ตามป้ายนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ นี่ก็ตามเบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดสองหนึ่งหกสี่เก้าเจ็ดศูนย์ห้านะครับ ช่างอ๊อด นิรนามนะครับ ก็พอดีผมก็ มาหาชมอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ก็พอดี ได้ข่าวว่าช่างอ๊อดเขา กำลังจะประกอบเครื่องนะครับ ผมก็เลยมาชม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ยันมานะครับ ตัวนี้อัพ
ร้อยห้าสิบ
อัพไซส์เป็น ร้อยห้าสิบนะครับ เจ้า ที เอฟ ร้อยสิบห้า อันนี้เขาก็ประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับชุดท่อ ของจะเป็นท่อของน็อตท่อซิ่งนะครับ งานสวยมากครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ทำอะไรพี่
ตัวนั้น
อ๋อเจ้า อาร์ ที ตัวนี้มาทำแคมครับ
ตัวอ่างเก่าใช่ไหม
ไอ้ไอ้ตัวอ่างแตกแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ครับไอตัวอ่างแตกนะครับที่ว่าเอามาให้ช่างออสแก้นะครับ
อ่างเก่าอยู่นี่
เป็นอ่างใหม่
ก็
เปลี่ยนอ่างใหม่
ประกอบ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็อ่างแตกนะครับ ที่ว่าให้ช่างออสแก้ให้ นี่จะเป็นอ่างเก่านะครับ อาร์ ที ร้อยห้าห้านะครับ ก็
ใช่ตัวนี้เลย ใช่ตัวนี้จะแตกตรงไหนวันนั้นเราเห็น
นะครับ อันนี้อ่างเก่านะครับ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่างใหม่เลยนะครับ เจ้า อาร์ ที ตัวนี้ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็งานช่างออสก็จะเยอะๆนะครับ ก็มีเครื่องใหม่ๆเข้ามาทำหลายตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวมารอ ดูเจ้าตัว อาร์ ที ตัวนี้นะครับ อาร์ ที ร้อยสี่
งั้นเรา งั้นเรา
ช่างออสก็ทำ พวกแคมแคมซิ่งด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ เจ้า อาร์ ที ร้อยสี่ เดี๋ยวให้ ช่างเขาประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมา ให้ฟังกันนะครับ ก็นี่นะครับ นี่จะเป็น แคมของช่างออสนะครับ ช่างออสเขามีเครื่องเจียแคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ ช่างออสนะครับ นี่เขาเจียเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะประกอบก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สักครู่ครับ อดใจรออีกสักครู่ อันนี้กำลัง มุมกล้องก็จะมืดๆนะครับเพราะว่าย้อนแสง เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยว ประกอบเสร็จเดี๋ยวมาให้ฟังกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับ เติมน้ำมันเครื่องอยู่ เครื่องตัวนี้ก็มาจากโซนพิจิตรนะครับ เอา อาร์ ที ตัวนี้ เดี๋ยวมารอ ฟังเสียงกันครับ
เงินนะตัว
เดี๋ยวก็จะไล่ น้ำมันก่อนนะครับ
ท่อดังไง เออ ท่อมันสั้นด้วยอ่ะ
ท่อมันสั้นนะครับมันก็จะดังลั่นๆนะครับ
ก็เอาไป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  เรื่องร้อยสี่แล้ว เอาสี่แล้ว
ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ท่อดังมากเลยครับโอ้โห หูอื้อไปหมดเลยครับ ท่อมันสั้นด้วยนะครับอันนี้เขาทำเองนะครับท่อ ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็นี่นะครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้านะครับช่างอ๊อดนะครับแล้วก็ อาจจะรับทำนี่นะครับแคมซิ่งแล้วก็ ปั๊มแต่งหัวฉีดซิ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้ที่ อู่ช่างอ๊อดนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใด ถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ